I don't know what I was thinking, leaving my child behind. Now I suffer the curse and now I am blind.
ก็ต้องขอกราบแทบเท้าทุกท่าน <laughs> กราบแทบเท้าเลยนะ ก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ก็อยู่กับผมไอ้ตุ้นนะครับ แล้วก็มีไอ้หัวหัวหมีสะบัดไปสะบัดมา สงสัยเมื่อยคอ คอเคล็สนะคอเคล็ส <laughs> สะบัดแข่งบ้าไปแล้วนะ ก็ กดเลยแล้วกันนะโหลดเกมไปมันก็แค่คืนหนึ่ง new game <laughs> คืนหนึ่งเลยนะโอ้โห อันนี้คือ amusement park นะครับ ไม่น่ามีเป็นอุ้ยอืมแค่เสียงก็เล่นได้ ผมเปิดเสียงดังเอาไว้นะครับ จะได้ซึมซับดูจะเคี้ยวว้าวว้าวอ๋อ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เป็นหุ่นนะครับผมเคยดูอยู่ <laughs> มิวแม่งไปเลยรำคาญรำคาญอะเอ้ยหมุนได้ไหม <laughs> ตอนนั้นผมเล่นอยู่นะครับ ก็แม่ง เขาเรียกว่าไงล่ะ ไอ้นี่มันพูดยาว ยาวมาก <laughs> แม่งพูดยาวมากเลย พูดซะผมแบบเออเออโอเคเพื่อนโอเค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 เลย เหมือนเหมือนแฟนโทรคุยกันเนี่ยคุยประมาณสี่ห้าชั่วโมงต่อวัน ไงหมี ไงตุ้นเนี่ยไม่มีตาเลยนะ อะไรอ่ามีตะขอท่านฮุกด้วย พัดลมนี่ก็ เบอร์สาม ฮิตาชิฮาตารินะไดเกียวผสมกันเลยไดเกียวไม่เกี่ยว นะมี เชลปี้ อยู่ด้วย หมี วู้ มีหมีเป็ดเป็ดหมี นะครับคลิกไปก็ไม่ได้อะไรดีที่สุดเลย เฮ้ยคลิกได้โอเค อย่างน้อยก็เอาไปเรียก Come on baby Freddy come back เนี่ยปากดีเลย เขาบอกว่าดูกล้องอันนี้นะผมเล่นไปคืนหนึ่งแล้วแหละผมก็รู้ว่าต้องทำยังไงละเขาบอกว่ามี security มีอะไร นะครับ แล้วก็มีนี่อีกอะไรวะระบบท่อท่อลมนะท่อแอร์ ท่อส่งน้ำอะไรอย่างงี้ Big Bag ไม่เกี่ยวกันสักอย่าง เฮ้ยหมี ฉันเห็นนายมองอะไรวะ จะบอกตรงนะว่าคืนหนึ่งมันก็ไม่มีอะไร เออมันคืนหนึ่งมันไม่มีอะไรหรอกครับ ใช่ปะวะ กูไม่น่ามิวเสียงแม่งเลย เดี๋ยวผมขอตัวไปพัดลมนะครับช่วงนี้นี่ถ้าตัวอะไรมาผมก็ตายง่ายๆ <laughs> ตายเลยง่ายๆนะครับแค่นั้นเอง นี่กลับมานี่ก็ยังไม่มีอะไรนะครับนั่งดีจริงๆ ขึ้นหนึ่งนี่ เป็นการเซิร์ฟเซิร์ฟมา surfboard อะไรงี้ คืนที่สองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเฮ้ยนี่หน้าฟ็อกซี่ เฮ้ยผมได้ยินเสียงอะไรวะ ได้ยินเสียงอะไรอะ เฮ้ยตะกี้ได้ยินเสียงคออ๋อเสียงพัดลมไอ้บ้า โดนเล่นเสร็จแล้ว เสียงมันเหมือนแบบใครมาค้างใกล้ๆครับค้างใกล้ๆหูผมอะ เฮ้ อืมอืมใช่ ภาคนี้นี่ดูห้องเก็บของไม่ได้อะห้องเก็บเฟดดี้ดูไม่ได้ฮะ เออแย่เนาะ อ๋อห้องนี้ โซห้องเก็บเฟดดี้อยู่ทางนี้ครับอยู่ทาง exit หรือเปล่า เฟดดี้เนี่ยนะครับก็ต้องขอเล่านิดนึงก่อนมันจะหกโมงนะเฟดดี้นี่ก็มีอ่าเขาเรียกว่าอะไรมีเรื่องเล่าตำนานอะไรของมันไปนะครับใช่ไหมหมีใช่ตุ้นเนี่ยพยักหน้าเองเลยนะครับก็จะมีเรื่องราวของเขานะเกี่ยวกับ Purple Guy คือกับเด็กสี่คนที่ถูกฆ่าถูกยัดใส่หุ่นถ้าจำไม่ผิดนะครับ เสร็จแล้วไอ้ ไอ้ผู้ชายเนี่ยก็ Purple Guy คนเนี้ยก็เข้าไป ในหุ่นเหมือนกันนะกลายเป็นสปริงแท็บหรือเปล่าไม่รู้ นะจ๊ะผมก็ไม่ได้รู้เรื่องราวมากมายใช่ไหมหมีใช่เลยตุ้นเนี่ย คุยกับแม่งไปไม่มีใครคุยคุยกับพัดลมเดี๋ยวมันก็หาว่าบ้า คุยกับเองดีกว่านะไม่น่ากลัวด้วยไม่มีตาเห็นไหม สี่นาทีนะครับอัดมาเนี่ยใช้ได้เลย ไวมากนะครับไวมากไวมัดเลย อืม ให้เดินเหรอครับ ได้เลยเดินนะครับเดินเข้าไป เดินเข้าไปเลย follow me <laughs> ไม่ตามใช่ไหมครับ ไม่ตามนี่จะเกิดอะไรป่ะ ไงจ๊ะ ฮ่อ รอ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  รอรอรอเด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 อ เดอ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 ตะกี้นี่เพอเพิ่นกายไว้ครับ แล้วเราก็คือแบบ นั่นไงไอ้ชิดไอ้ม่วงนั่นน่ะ อือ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 เออเลอร์เออเลอร์แล้วไง เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ก็ช่างมัน อือหือ โคตรทุ่มทุนสร้าง โคตรทุ่มทุนสร้างเชียด คืนที่สอง เขาว่าน้ำก็นองเต็มตลิ่งนั่นมันวันเพ็ญเดือนสิบสอง แน่รับสาย รับไง
Hey man, okay, I have some awesome news for you.
มีข่าว ใหม่มาด้วย
First of all, we found some vintage audio training cassettes.
อย่างแรกเลยนะ
Dude, these are like prehistoric.
อะไรเนี่ย audio
I think they were like training tapes for like other employees or something like that.
หุ้ย อะไร เ กิดอะไรขึ้น
So I thought we could like have them playing
แต่ผมได้ยินเสียงที่ไม่พึง ประสงค์เลยครับ
like over the speakers as people walk through the attraction.
ดังชิง ชิง มันดังชิงชิงอะเสียงมัน
Dude, that makes this feel legit, man.
อะ
But I have an even better surprise for you.
มีอะไรเปล่าเฮ้ไม่มีอะไรใช่ไหมหมีดูต้นทางไว้
<laughs> You're not gonna believe this.
โอเค
We found one. A real one. Uh, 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 gotta go, man.
เปลี่ยนกล้องทีไรมันจะดังแว้ง
Uh,
แว้งไงครับผมนี่
well, well look, it, it's in there somewhere. I'm, I'm sure you'll see it.
เครียดเลย
Okay, I'll leave you with some of this great audio that I found.
<laughs> มัน ดังแว้งแว้ง
Talk to you later, man.
เฮ้ย นั่นไงหมี
Uh, hello?
เห็นมึงแล้ว
Hello, hello. Uh, welcome to your new career as a performer slash entertainer for Freddy Fazbear's Pizza.
เชียด เชียด นี่ อู้ หูมัน
Uh, these tapes will provide you with much-needed information on how to handle slash climb into slash climb out of mascot costumes.
ไปแล้ว ถ้าดูตาม ห้องแล้วนะ <laughs> มันอยู่ตรงอยู่แคมป์สอง ใช่ไหม กลับ มาเบบี้คราวนี้เขาบอกว่า
Right now we have two specially designed suits that double as both animatronic and suit.
ใช้เรียกได้ นะครับ ถ้าเรียกแล้วมันจะกลับมา กลับมาที่ไหนวะเนี่ย
So please pay close attention while learning how to operate these suits, as accidents
มันไปกลับมาแล้ว เชียด เดี๋ยว เบบหมูไปปิด
slash injuries slash death slash irreparable and grotesque maimings can occur.
Don't come here นะครับ ว้า
First, we will discuss how to operate the mascots when they are in animatronic form.
ไม่ได้เลย ง่ายแคม แปด
For ease of operation, the animatronics are set to turn and walk towards sound machines.
นะแคมเก้านี่ ก็ ก้าวหน้าดี ไม่มีไรนะครับ
Easy and hands-free approach to making sure the animatronics stay where the children are for maximum entertainment slash crowd-pleasing value.
ทุกอย่างยังโอ เคเสมอ วินี่ไง อยู่นี่ใช่ไหมครับ ผมเห็น แล้ว
To change the animatronic to suit mode,
เห็นแค่ แขนด้วยนะ เชียด
insert and turn firmly the hand crank provided by the manufacturer.
เฮ้ย ไปหน้าโอ ไปแล้วฮัล
Turning the crank will recoil and compress the animatronic parts
โหลเลย ถ้าฮัลโหลมันจะกลับมา อ่านี่ไงจริงด้วยตามที่เขาบอก
around the sides of the suit, providing room to climb inside.
ถ้าฮัลโหลแล้วจะกลับมา
Please make sure that spring locks are fastened tight
อืม ง่าย นะทุกอย่างยังโอเคเสมอใช่ไหม
to ensure the animatronic devices remain fixed. We will cover this in more detail in tomorrow's session.
ไม่มีตัวอะไร อู
Remember to smile.
้
You are the face of Freddy Fazbear's.
เอง เองอยู่แคมป์ห้าใช่หรือไม่ ใช่เลย กลับมานี่ กลับมาแคมป์หกเนี่ย <laughs> เนี่ยอ๋อ มันจะตามเสียงเด็ก เราก็ใช้วิธีล่อได้ อ๋อ ใครที่รู้จักลักษณะแล้วเนี่ย หกห้า หกห้า เออสอง แล้วก็หนึ่งครับ หนึ่งนี่เป็นแคมใกล้ตัว <laughs> เป็นแคมเบล่าใกล้ตัวมากเนี่ยเห็นแขนอยู่เนี่ย ดุกดิก ดองแดง ไปบีบตูดหมู เอ้ย ไม่ใช่บีบจมูกหมีเล่นดีกว่านะครับ มันไม่มีอะไรหรอกนะ เชื่อผมนะ สมุนไพรไว้ใจผมได้เลยนะ สมุนไพรสีเขียว อุ๊ย อะไรหรอ อะไรหรอ อะไรเออเลอร์โอ้ ventilation เลยแหมมันคืออะไร ท่อลมใช่ไหมแน่อย่านะเว้ย ไฟแดงนี่ ตะกี้นี่คืออะไรครับ คือ คือมองไม่ได้เหรอ กลับมาละอีหมีอีหมีเหี้ย อีหมีเหี้ย โอ้โห error อะไรตอนนี้ตอนที่จะเสียกันไป Camera System แม่ ใช้ได้เลยนะครับ นั่งซ่อมชีวิต ฮะ เออคืนสอง คืนที่สอง อ่า กล้องนี้ก็ยังดีนะคุณภาพสดใหม่ <laughs> สดใหม่ ยังกับฟาร์มเฮาส์เออไม่มีใครใช่ไหม ฮะ แหมไม่ได้เลย ระบบท่อส่งแอร์นี่ ค้างอุ๊ย เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น อีห่ามันอยู่นี่อีห่า ceiling โอเค สีแดงนี่คือเฮ้ไงเพื่อน นะไม่มีใคร นะไม่มีใคร เขาบอกว่าซีลให้ double click นะเฮ้มาไม่ได้สิตัว <laughs> วู้ฮู้ วู้ฮู้ไปดูที่อื่นดีกว่า หามขึ้นห้องขึ้นช่องแอร์มาเฉยเลย ว่า ว่า เขารู้สึกจะมีตัวเดียวใช่ไหมครับแคมเมราพาเพลิน โอ้โหเสียงเสียงมาแต่ไกลหนีไปไหนแล้ว เชิด มันลงไปแล้วใช่ไหม โอ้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 ซ้ายไม่มีหมีดูทางให้ผมด้วยขอบคุณนะเออไปบีบจมูกหมูกหมูเล่นดีกว่าปิดปิด เฮ้เฮ้ บีบเล่นนะสนุกดี อืมเดี๋ยวสิ แคมเมราเนี่ยฮะ อืมโอ้โหเสียง เสียงมันกึงกังกองแกงมากเฮ้ย ซิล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 ติดติด ว้าว อืมเป็นไงหมีมาไม่ได้แล้วสิ มันมีตัวเดียวใช่ไหมครับ <laughs> มันมีตัวเดียวใช่ไหม ไม่ใช่มันมีสองตัวนะ ชิต อ่า ทำไมมันอยู่บนหัวผมเนี่ย โอ้โอ้มันโอ้มันโอ้เบิร์นโอ้ ใจเย็นๆ ไม่ต้องแย่งกันได้พี่ทุกคนโอ้โห โอ้โห audio กู error เลย อ้าว <laughs> ปอด คือไม่รู้ว่าตอนนั้นเนตผีจะมาหรือเปล่านะแต่หกโมงแล้วคือหกโมงไปกูเลิกงานไป อย่างเงี้ย <laughs> โคตรเปรี้ยวเลยชอบนะครับอืม ไงจ๊ะ ผู้ชมทางบ้าน แพงไหนดีเนี่ยอันนี้คือตัวสีฟ้า นะครับอีหานี่ถือคัพเค้กไว้ด้วย <laughs> ถือคัพเค้กไว้ด้วยน่ารักที่สุดเลย เดินนะนะเดินทางขวา follow me ตามอีหาม่วงนี่ไปอีกแล้ว นะครับ ติดแล้วเนี่ยอ๋อติดหัว หัวนี่ยาวไปยันนู่นเลยครับเจอเพื่อนตายอยู่แถวนี้ จัดฉากไว้เลยอย่างดี เออเลยต้องถูกฆ่าอีกแล้วใช่ไหม อืมไม้เขาฆ่าอีกแล้วครับ ไม่ ป่ะคืนที่สามต่อยาว นะครับ เอาละครับก็ต้องขอหยุดความสนุกไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเกมนี้นะครับใครชื่นชอบก็กดไลค์กด อ่าคอมเมนต์อะไรดีๆมาก็ได้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับทุกแรงสนับสนุนที่มีจนถึงมามาจนถึงทุกวันนี้จนถึงมาเลยนะมาจนถึงทุกวันนี้นะครับก็สำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปที่ตรงนี้ก่อนต้องขอสวัสดีครับบ๊ายบาย รักนะจุ๊บๆ
It's been so long since I last have seen my son lost to this monster, to the man behind the slaughter. Since you've been gone, I've been singing this stupid song so I could ponder the sanity of your mother.